สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Rockman X DiVE กันอีกครั้งนะครับ หลังจาก หายไปหลายวัน ก็มีอัปเดตนะครับผม ตัวละครใหม่แหละ ไม่มีอะไรหรอก ก็ยังเหมือนเดิมนะตัวนี้นะครับผม มี Guild Boss กลับมานะครับ Challenge Powerful 4 นะครับศัตรู Guild Boss ตัวนี้นะครับ เพื่อเก็บ S Rank Memory นะครับผม Ornament Factory นะครับ ตัวนี้ ไปที่ Shop Store Limit แล้วก็ Ornament Factory นะครับ เริ่มวันที่ 5 วันนี้นั่นเอง ซีซั่นใหม่นะครับ 28 begin แล้วนะครับผม เดือนที่ 28 แล้วของเกมนี้นะครับเฉพาะ PVP นะ แล้วก็ตัวละครใหม่ครับผม กรอ Eco นะครับผมไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง อันนี้อะไรเนี่ย Double Limit อ๋อโอเค ที่เหลือก็ไม่มีอะไรครับ อันนี้ก็ทยอยซื้อกันไปนะ ได้ของก็ทยอยซื้อกันให้ครบนะครับ ถ้าใครตัดสินใจซื้อตัวไหน และยังไม่มีก็แนะนำหาซื้อให้ครบนะครับ
報酬があるみたいですよ。
ตรงนี้ก็เหมือนเดิมครับไม่มีอะไรครับ ได้ของมานะ โอเค เก็บคูปองกิจกรรม เรียกว่าฟาร์มเพชรได้พอสมควรนะครับ แต่ก็ยังเท่าเดิมนะ ผมรู้สึกว่าผมยังไม่ได้ก้าวข้าม หมื่นพันเม็ดได้เท่าไหร่เลย เหมือนมีอะไรมาให้เราแบบเสียตังค์เรื่อยๆเลยครับ ตอนนี้ โอเค เรามาดูเนื้อหาดีกว่า ด่านบอสนะครับ จะเป็นฉากเดิมนะครับ ผมไม่มีอะไรใหม่นะ อันนี้ผมข้ามไปแล้วกัน คือไม่ได้มีความอยากเก็บอะไรแล้ว เพราะมันครบหมดแล้วครับ ถ้าขยันอาจจะเก็บตัวของ กล่องไอเทมเพิ่มได้นะครับ แต่ผมว่าเฉยๆนะ ไงก็ได้ อันนี้ไม่ได้ซีเรียสมาก ก็ reset ไปนะครับผมตรงนี้ ด่านไม่มีแต่มี guild boss นะครับ ก็ ทีมงานก็เข้าไปลุยแล้วนะครับ ผมก็จะเข้าไปลุยเหมือนกันนะครับ แต่ขอดูก่อนว่าเขาใช้ตัวไหนกันเหรอ อ๋อ ใช้ Force Armor ครับ นะตัวนี้ก็จะเป็นพื้นโอ้ไม่มีอุปกรณ์อาวุธเลยสักชิ้นหนึ่งอ่ะ คือ ห่วยมากครับผมเอา Force Armor ไปก็ไม่ได้เก่งหรอกนะครับ ตัวนี้เอฟเฟกต์ยังไม่เกิดนะ ป้องกัน 12 วิกับ damage เผาไหม้นะครับ ดังนั้นเราก็ไม่มีอะไรมากฮะ เราไปใช้เอาตัวละครใหม่ดีกว่า นี่แล้วเราก็จะใช้อาวุธที่เราแบบว่า ตีแรงๆนะครับ จริงๆไม่ต้องใช้อาวุธอะไรมากก็ได้นะ ให้มันติดเผาไหม้ดีกว่าครับ เพราะว่าตัวของ Shadow Armor มันเก่งอยู่แล้วสำคัญก็คือเราพยายามโจมตีให้มันติด damage เผาไหม้ไว้ดีกว่า บางคนมีการใส่การ์ดใส่อะไรเพื่อ boost damage ด้วยนะ แต่ผมขี้เกียจทำอ่ะ คือมันไม่ได้เป็นตัวที่แบบว่า แข่งเอาโล่นะ ผมก็เล่นชิวๆนะครับผมตรงนี้ เรียกว่าเล่นชิวๆแล้วกันผมว่าผมรู้สึกว่า Guild Boss อะ อันดับประมาณสัก30เนี่ย ถึง100เนี่ยมันไม่ยากแต่พอต่ำกว่า30อะคือแข่งกันดูเดือดมากครับบางคนถึงต้องแบบ จ่ายของเปนู่นนี่โน่นนั่นนะผมรู้สึกว่าบางทีมันก็มากไปหน่อยนึง เอาเล่นแต่พอดีพอดีนะครับเท่าที่กำลังทรัพย์กำลังเวลากำลังกายเราไหวนะครับ มากไปไม่ใช่เรื่องดีครับ ส่วนสำคัญก็คือจริงๆแล้วอ่ะไม่ว่าจะเล่นตัวไหนก็ตามฮะ ฮิวได้หรือเปล่าครับผมแค่นั้นเองครับ ฮิวได้ชีวิตก็สบายฮะแค่นั้นฮะ ให้ติดสถานะเผาไหม้ไว้นะครับ โอเคเราได้เท่านี้แหละเต็มที่แล้ว600,000ครับผมแบบไม่มีอะไรมากเล่นเบาๆชิวๆไปฮะจริงๆอ่ะถ้าเล่นตัวละครที่ฮิวได้นะแล้วก็ damage แรงๆ per second นะครับ น่าจะได้สักประมาณ 4-5 ล้านเป็นอย่างต่ำๆเลยนะแต่ว่าพวกเท่ๆเขากินกัน10 ล้านขึ้นไปกันครับ อันนี้ก็เล่นขำๆเนอะไม่ได้บวกเปอร์เซ็นต์ด้วยไงอาวุธก็ไม่ได้บวกเปอร์เซ็นต์อะไรเลยถ้าบวกเปอร์เซ็นต์สัก 100% ก็อาจจะเป็นล้านกว่าๆตัวเนี้ยนะครับ โอเคประมาณนี้ฮะ rank 45นะครับผม เรียกว่าเก็บ ตรงนี้ครบก็พอนะครับเนี่ยฮะเป้าหมายทุกคนนะควรจะเก็บคือ10 ล้านตรงนี้นะครับที่เหลือก็ไม่มีอะไรครับ เราไปกาชาดีกว่านะครับผม
みたいですよ。
อันนี้คือการ Guild Boss ครั้งที่9นะครับ โอเคเราไปกาชาสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ แต่แปลกนะกาชาตัวเนี้ยดันไม่ได้ boost buff ของ กิจกรรมนี้ฮะ ตัวละครที่เราอยากได้ก็มีหลายตัวอยู่แต่ว่าไม่เป็นไรฮะกดไป1,000เรียกว่าเข้าร่วมกิจกรรมขำๆแล้วกันนะครับ ครั้งเดียวพอครับไม่ได้อยากได้อะไรมากครับมอนฮันมันปีหน้าเดี๋ยวก็แจกอีกแหละ ไม่ได้ปีนี้ก็ได้ปีหน้าครับผมปล่อยไปฮะ เรามาสะสมเพชรนะครับผมเมทัลนะครับผมเอาไว้สำหรับ กิจกรรมถัดไปดีกว่าครับผมเพราะว่า เดือนหน้านะครับตุลาเดี๋ยวมีฮาโลวีนอีกแล้วเนาะใช่ไหมใช่ป่าวฮาโลวีนวะ สิ้นเดือนนี้ตุลาเนี่ยมันจะมีฮาโลวีนนะผมว่าก็น่าจะเชื่อได้ว่ามีตัวละครฮาโลวีนกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วก็ ไอ้ด่านฮาโลวีนอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับโอเคคลิปนี้ก็สั้นๆประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปหน้าผมจะเล่นอะไรติดตามชมกันได้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมแล้วเจอกันครับ